สวัสดีครับ วันนี้ตะมอกจะพามาเล้าไก่อีกรอบนะครับ เราจะมาเก็บไข่ไก่กันนะครับ วันนี้ว่าจะได้กี่ฟองนะครับ จะไปลุ้นกันนะครับ เพราะว่าวัน ช่วงหน้าหนาวนะครับ ไก่จะไม่ค่อยไข่นะครับ ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ได้บางทีวันนึงก็ 3-4 ฟองนะครับ เราไปลุ้นกันวันนี้นะครับ ว่าจะได้กี่ฟองนะครับ มาเอาข้าวให้ไก่ด้วยนะครับเนาะ มาเก็บอาหารไก่ด้วยนะครับ มาลุ้นไข่ไก่ว่าจะได้กี่ฟองนะครับ นี่เราจะไปลุ้นกันนะครับ มาเล้าไก่อีกรอบนะครับ มาดู ว่าจะเก็บไข่ไก่ได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้ ก็ถือโอกาสให้หัวอาหารไก่ด้วยนะครับ นี่เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ โอ้ใบยางมากเลยนะครับ ใบยาง หน้า ฤดูใบไม้ผลินะครับ จะเข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิแล้ว เอาข้าวมาให้ไก่นะครับ มาเก็บไข่ด้วยนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เราจะมอกจะให้ดูวิธีการ เปิดเล้านะครับ นี่ไก่อยากกินข้าวนะครับ ไก่อยากกินข้าว เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้กี่ไข่ เดี๋ยวจะมา เข้าไปเก็บข้างในนะครับ นี่ครับ ได้ไข่เดียวครับวันนี้อากาศหนาวไก่จะไม่ค่อยไข่นะครับ วันนี้ได้ไข่เดียวเองนะครับ เพราะว่าตามอกเปลี่ยนอาหารให้นะครับ ให้กินข้าวปลายนะครับ ตอนที่กินหัวอาหารแรกๆก็ไข่จะเยอะนะครับ ได้วันละ 7-8 ฟองนะครับ บางวันก็เป็น10นะครับ ไข่2รอบก็มีนะครับ แต่ตามอกไม่มีเงินซื้อหัวอาหารนะครับตามอกก็เลย ซื้อปลายข้าวนะครับปลายข้าวให้ไก่กินนะครับเนาะ เดี๋ยวแกหายหนาวก็คงจะไข่เยอะนะครับ ได้ไข่เดียวครับไข่เดียว ทุกทีจะได้เยอะมากนะครับวันนี้ไม่รู้เป็นไรไก่ไม่ยอมไข่นะครับจากอากาศหนาวมาก็เปลี่ยนนะครับเนาะ อุตส่าห์ลุ้นเนาะครับเนาะ โอ้ยลุ้นตั้งนานว่าจะได้กี่ไข่สุดท้ายก็ได้ไข่เดียวนะครับ ใบยางก็หล่นมากนะครับดูสิมีแต่ใบยางทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกระโปะยางครับกระโปะใส่น้ำยางนะครับ นี่เลยครับลมพัดลงนะครับลมพัดลง กระโปะละ1 กิโลนะครับถ้าเต็มนี้1 กิโลนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยขี้วัวนะครับปุ๋ยขี้วัว ดูครับ ถึงหน้าแล้ง กิ่งยางจะหักนะครับกิ่งยางหักลงมาเราก็เอาไปเป็นฟืนนะครับ เอาไปก่อไฟได้นะครับใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับกิ่งนะครับส่วนต้นก็จะกรีดเอาน้ำยางครับกรีดเอาน้ำยาง ดูสิปีนี้ตะมอกไม่ได้กรีดเลย ไปดูสวนของเขานะครับสวนของเขา เขากรีดทุกวันนะครับเขากรีดทุกวัน แต่ของตะมอกปีนี้ไม่ได้กรีดนะครับของตะมอก นี่ บางต้นไหนต้นไหนสูงๆนะครับ ถ้าลมพัดมันจะเอียงนะครับ ไปดูน้ำยางในกระโปรงของเขานะครับว่าจะได้เยอะหรือเปล่า โอ้ ไม่เยอะครับไม่เยอะดูสิครับ ได้ไม่เยอะนะเพราะว่าอากาศเย็นน้ำยางจะไม่ค่อยไหลนะครับ ต้นใหญ่ครับของเขาปลูกก่อนของตะมอกนะครับ ของเขา4 แถวครับ นี่ ดูสิครับ ถ้าเรากรีดเสร็จถึงหน้าแล้งใบยาง จะตกใส่กระโปะยางนะครับ นี่ยังไหลอยู่ก็มีนะครับยังไหลอยู่ก็มี นี่ครับ สงสัยเขาเพิ่งกรีดเสร็จนะครับกรีดตอนเช้านะครับ ส่วนตอนนั้นก็เป็นเถียงของพี่สะใภ้ยายถอนนะครับของนางยอมครับนางยอมนางแตงโมครับ มีแต่สวนยางทั้งหมดเลยครับดูสิครับ ติดต่อกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้สวนยางทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเล้าไก่อีกเล้าหนึ่งถ้าตะมอกมีเงินตะมอกจะซื้อไก่มาเลี้ยงเพิ่มนะครับ แล้วก็จะทำหลังคาให้ใหม่ด้วยก่อนหน้าฝนจะเข้ามานะครับ จะทำการเปลี่ยนหลังคาให้ไก่นะครับ เราจะกลับบ้านกันเนาะครับเนาะหลังจากมาเก็บไข่ไก่นะครับ คลิปนี้ผมขอจบลงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ มีความสุขนะครับ